เอาไปใจมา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  มา เอา เอาเนี่ย เอา
พอเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้น้องลุงวิ่งเล่นบ้างนะคะแม่ให้พี่พใจผูกบ้าง อ่า มาดูกันนะว่าน้องรุ่งเวลาพ่อปล่อยแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะแม่ค่ะ น้องรุ่งจะวิ่งเล่นเหมือนพี่พอใจไหมคะ ดูกันนะคะแม่ อะไรล่ะ อะไร อะไร น้องเลมอนของเรานะคะ อยู่กับปีโป้นะคะแม่แม่ จะไปไหนคะน้องรุ่ง ดูว่าน้องรุ่งจะไปไหนนะคะ พ่อปล่อยแล้วน้องรุ่งจะไปไหน พ่อปล่อยวิ่งเล่นละ พี่พอใจนี่ยังอยากเล่นอยู่นะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ยอยากเล่นกับพ่อโอ้อ้อนพ่อก็เป็นด้วยเอ้ยเด็กขี้อ้อนไอ้นี่เอ้ยเด็กขี้อ้อนอ้อนพ่อก็เป็นด้วย โอ้ยเนาะค่ะเด็กอ้วนก้าวขากว่าจะได้นะคะแม่แม่ค่ะดูค่ะ เฉยค่ะไม่เล่นแล้วอยากอยู่กับพ่อพ่อจ้าอยากอยู่กับพ่อแล้วนั่นไม่เล่นแล้วอยากอยู่กับพ่อแล้วนั่น นั่นนั่นนั่นพี่พอใจพ่อเอาอีกละน้องลูกเล่นเชือกขาพี่พอใจน่ะ โอ้ยโอ้ยพ่อขาพี่พอใจพ่อ โอ้ย พี่พอใจนี่แหละพ่อนั่น ออกให้น้อยพี่พอใจน่ะนะพ่อ ลูกอย่าเล่นเชือกสิลูกพ่อปล่อยหนูวิ่งหนูก็วิ่งเล่นสิลูก ชอบเล่นเชือกนะคะแม่แม่ค่ะ พ่อปล่อยให้วิ่งเล่นก็แทนที่จะวิ่งเล่นเนาะ โอ้ยเดินเอื่อยเอื่อยเด้ เอาเอาเอา โอ้ยเก่า กว่าจะขึ้นได้ไหมแม่ อ่ะขึ้นอ่ะ ดูนะคะว่าว่าน้อง อ่าน้อง น้องรุ่งจะไปไหนนะคะแม่ค่ะ หนูน้ำมันลบแล้ว ปีโป้อยากเล่นกับปีโป้นะคะแม่แม่ โอ้โหอยากเล่นกับปีโป้ตกใจอะไรตกใจปีโป้เหรอคะน้องรุ่ง โอ้โห นึกว่าใครเหรอ ตกใจปีโป้เหรอน้องรุ่ง โอ้ย ถอยถอยมีถอย ส่วนพ่อล้วนของเรานะแม่แม่ค่ะ ไม่ไหวแล้ว เป็นยังไงพ่อล้วน หมดสภาพเลยพ่อล้วนผม <laughs> น้องรุ่งนะเอ่อพี่พอใจนะคะแม่แม่ส่วนน้องรุ่งของเรานะเมื่อพ่อปล่อยแล้ว น้องรุ่งก็จะไปวิ่งเล่นที่ไหนเนาะดูค่ะ ไม่วิ่งนะค่อยๆเดินนะคะแม่แม่ค่ะ อยากไปหาพี่ปีโป้หรือเปล่าสงสัยอะไรหรือเปล่าน้องรุ่งโอ้โหตกใจอะไรคะ ฮะตกใจอะไรลูก แม่ยังไม่เห็นว่ามีอะไรพอตกใจเลยนะลูกนะ โอ้ยต้นไม้นั่นนะ อย่านะลูกนะต้นใหญ่ด้วย เอาน้องเลมอน ไปแล้วไปแล้วน้องเลมอนอยู่ไหนเอ่ย พี่เลมอนอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยอยากเล่นกับปีโป้ปีโป้ก็หลบหนู เอาเอาน้องเลมอน โอ้ยน้องเลมอนวิ่งเลยนะแม่ค่ะ อยู่ไหนแล้วน้องเลมอนนู่นอยู่นู่นส่วนน้องลุงค่ะ ปีโป้โอ้ยอยากเล่นกับปีโป้ แต่ปีโป้มาจนได้นะแม่แม่ค่ะ โอ้ยเนาะปีโป้ไม่ออกมาวิ่งเล่นด้วยหนูก็ไปพยายามไปหาพี่ปีโป้นะ เลมอนครับหลบด้วยลูก โอ้มีความพยายามสูงมากเลยนะน้องรุ่งฟ้า พี่ปีโป้ก็ไม่มาเล่นกับหนูเลยแต่พี่ปีโป้ชอบเล่นกับอ่าน้องพอใจนะคะพี่พอใจนะคะ โอ้ปลอบน้องไปไหนมาคะ ไปไหนมาพี่น้องน้องรุ่ง อ้าวไปไหนมา คุยกันนะแม่ค่ะ โอ้ย ดูดูดูค่ะพี่น้องคู่นี้นะคะ ห่างกันไม่ได้คิดถึงกัน โอ้ย ห่างกันไม่ได้คิดถึงกันมาก ดูนะคะ ดูน้องรุ่งนะคะแม่แม่ค่ะ เมื่อเห็นพ่อนอนเนาะน้องรุ่งจะทำยังไงคะ พ่อนอนหลับ อะไรคะเอ่ยอะไรเอ่ยน้องรุ่งบอก โอ้ย อะไรเนี่ย พ่อนอนจ้องหน้าน้องจ้องน้องรุ่ง ถอยก่อน ถอยก่อนใครน้องรุ่ง ใคร โอ้ย พ่อเรียกแล้ว
มา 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 มาเร็ว มา
งอนพ่อแล้วนี่งอนพ่อแล้ว โอ้ยกับคันนานี่นะชอบจริงๆน้องรุ่ง โอ้ย เหมาะเจาะเลยน้องรุ่งบอก
ติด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 เออติดติดพุงติดพุงเออติดเออ
อ่ะยกไหวไหม
เออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุ้นนะแม่แม่ค่ะลุ้นเอา
เออ เออไปได้ไหมเออ ติดพุงเออ
โอ้ย ลุ้นเอา
เออติดพุงเออเออ ติดพุง
ลุ้นกันนะแม่
เออ เออ ไปได้ไหมเออ ฮึบฮึบฮึบไปไป
โอ
ฮึบโอ้้
ย
ยได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ไปได้แล้ว ฮึบเออ เราตอนนี้คิดว่าคงมันจะไม่รอด
พ่ออย่าพามาบ่อยถ้าพามาบ่อยไม่รอดแน่นอน <laughs> พ่อรู้บอกว่าสบายตัวนี้คงไม่รอด
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้ย ระวังด้วยลูกนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหน
ไปแล้ว
ไปไหนน่ะ ไปไหน
พี่ พี่เดมอนเล่นกับพี่ปิโป้อยู่นู่นนะคะ
ไปไหน
ไปหาพี่ปิโป้ละสิหาเพื่อนเล่นแล้ว <laughs> พี่เดมอนวิ่งละ พี่เดมอนหนีน้องรุ่งละ
ไปแล้วไปแล้ว
พี่เดมอนหลบน้องรุ่งละ อยากหาเพื่อนเล่นจะเล่นกับพี่ปิโป้ พี่เดมอนก็หลบน้องรุ่งเลย พี่รอตามมาเลยนางรุ่ง <laughs> ค่อยๆข้ามนะแม่ค่ะ
เออ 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 เออ
โอ้ยอยากเล่นกับพี่โป้ พี่โป้เฉยไม่เล่นด้วย มาแล้ว
เออ เออ โอ้วิ่งคุณจะลบเลยเออ เออ
เก่งมากเลยนะแม่แม่ค่ะ ดูความ
เออเออ
มาแล้วมาหาพ่อแล้วเร็วเร็ว โอ้ยพ่ออยู่ไหนแล้วมากอดพ่อแล้วพ่อกอดดีๆนะเร็วเร็วเร็วโอ้พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อกอดแล้ว ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รอชมคลิปความน่ารักของน้องรุ่งน้องพอใจนะคะในครั้งต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ